สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้มาพบกับ ขนมอร่อยบ้านคุณกุ้งนะคะ วันนี้นะคะคุณกุ้งจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ วิธีการสต๊อกขนมเปี๊ยะนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะคงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้นะคะ เวลาที่เราทำขนมเปี๊ยะนะคะ แล้วมีออเดอร์เยอะๆนะคะ บางครั้งเราทำไม่ทันนะคะ เราต้องการตัวช่วยเนาะก็ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูกุ้งจะมาบอกนะคะ วิธีสต๊อกขนมนะคะ โดยใช้กล่องไข่นะคะ กล่องไข่นะคะมีขนาดนะคะ ความยาวนะคะ 30 เซนนะคะ กว้างนะคะ 22 เซนค่ะ ใส่ขนมเปี๊ยะได้จำนวน 24 ชิ้นนะคะ อันนี้คือกล่องไข่นะคะ ก่อนที่เราจะเอาขนมเปี๊ยะใส่ลงไปใน กล่องนะคะ ให้ใช้กระดาษพลาสติกนะคะ ถุงพลาสติกเนี่ยค่ะ รองนะคะที่ก้นกล่องนะคะ เพื่อไม่ให้ก้นของขนมนะคะ ติดกับกล่องเวลาที่เรานำไปแช่แข็งนะคะ เวลาที่เราจะออกมา อบนะคะ เวลาที่เรานำขนมออกมาอบนะคะ ก็เรียงนะคะ เรียงใส่กล่อง นะคะ เรียงใส่กล่องนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เรียงใส่กล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นำฝานะคะ ติดสติกเกอร์นะคะ ติดสติกเกอร์เขียนชื่อของขนมเปี๊ยะนะคะ ว่าขนมเปี๊ยะนั้นๆน่ะ เป็นไส้อะไรนะคะ แล้วผลิตนะคะ เราปั้นไว้ตั้งแต่วันเดือนอะไรนะคะ จำนวนกี่ลูกนะคะ ที่อยู่ในกล่องนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ สติกเกอร์นะคะ จะต้องแปะ ทั้งที่บนฝา นะคะ บนฝาแล้วก็ที่ข้างกล่องนะคะ เพื่อเวลาที่เราหยิบมาใช้นะคะ จะได้สะดวกนะคะ เดี๋ยวเรานำไปแช่แข็งกันเลยค่ะ เราจะมาดูขนมเปี๊ยะแช่แข็งนะคะ วันนี้จะมาดูสต็อกขนมเปี๊ยะแช่แข็งกันค่ะ อันนี้ขนมเปี๊ยะพรีเมียมนะคะ ทำสต็อกแช่แข็งไว้ค่ะ ขนมเปี๊ยะโมจิก็มีนะคะ หลังจากที่ปั้นขนมเปี๊ยะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะครูกุ้งนำมาใส่ลงในช่องแช่แข็งนะคะ หรือในตู้แช่แข็งนะคะ อันนี้คือตู้แช่แข็งนะคะ ถ้าใครไม่มีนะคะ ถ้าใครไม่มีตู้แช่แข็งเหมือนของครูนะคะ สามารถฟรีซขนมนะคะ ไว้ในที่ตู้แช่แข็งของตู้เย็นได้นะคะ โดยที่ตั้งอุณหภูมิ มินิมัมนะคะ หรือ หมุนเลขไปที่เลข1นะคะ เราจะไม่ตั้ง อุณหภูมิเย็นจัดนะคะ เพราะว่าจะทำให้ขนมเปี๊ยะของเราแตกได้นะคะ ความเย็นจะทำให้ขนมเนี่ยแตกนะคะ อันนี้ก็ ครูก็เอามาสต็อกไว้ในตู้แช่แข็งนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดฝาค่ะ อันนี้คือขนมเปี๊ยะที่ครูสต็อกไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ แข็งมากเลยนะคะ อันนี้คือขนมเปี๊ยะแช่แข็งนะคะ ที่นำออกมาจากตู้เย็นนะคะ พร้อมที่จะอบนะคะ นี่ค่ะ แข็งแบบนี้เลยนะคะ เวลาที่อบนะคะ อบทั้งแข็งๆแบบนี้เลยนะคะ ใช้ไฟ 150 องศานะคะ ประมาณ 15 นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับเตาอบนะคะ ของแต่ละบ้านนะคะ เอาไปอบขนมกันเลยค่ะ นำมาเรียงใส่ถาดนะคะ แล้วนำไปเข้าเตาอบนะคะ